สวัสดีครับ มาพบกันอีกครั้งนะครับกับรายการซ่อมง่าย by ช่างหมี ครับสำหรับ EP นี้เราจะพูดถึงการดูแลรักษารถซึ่งการรักษารถอีแตนนั้นจะมีด้วยกันหลายวิธีเราจะแนะนำตัวอย่างสัก2วิธีถ้ารถเรามีปัญหาสามารถทำเองได้ครับโอเคครับเดี๋ยวนี้เราจะขออนุญาตใช้เป็นรถตัวอย่างนะครับซึ่งถ้าเป็นรถจริงเพื่อนๆจะเห็นได้ยากซึ่งเราขอใช้ตัวนี้เป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆได้เห็นง่ายที่สุดเอาเชิญครับเรามาดูกัน เอาครับเรามาเริ่มกันที่วิธีแรกกันก่อนนะครับว่าวันนี้เราจะมาถ่ายน้ำมันเกียร์กัน นี่เราเพื่อนๆต้องไปดูก่อนว่าน้ำมันเกียร์ที่เราจะถ่ายเนี่ยมันอยู่ตรงไหนบ้างเนี่ยครับ จะต้องเตรียมอุปกรณ์อะไรบ้างก็จะมีถาดรองน้ำมัน กับบล็อกเบอร์27นะครับ เอาแก๊ก เราคลายตัวถ่ายตัวนี้ก่อน ครับ นะครับ เราก็มาคลาย ตัวเติม ตัวนี้จะเป็นเกียร์ของมิซูแคนเตอร์ ซึ่งเป็นเกียร์รถบรรทุกโดยตรงที่เรามาเลือกใช้ในอีแตนของเรา นะครับ มันจะเหมาะกับการใช้งาน โดยตรงและอะไหล่หาง่าย อะไหล่ก็ยังมีขายทั่วไป แต่มันขาดปุ๊บเราก็พอ ปิดกันไปยังเก่า อันนี้ครับ ทีนี้ถ้าเกิดไปตามศูนย์บริการหรือว่าตามร้านอะไรร้านซ่อมทั่วไปอ่ะเขาจะมีตัวปั่นน้ำมันซึ่งเขาก็ดัดแปลงมาจากไอตัวฝักบัวของเครื่องยนต์นั่นแหละครับซึ่งบ้านๆจะหาไม่ได้เราก็จะใช้เทปกลวย กับสายยางสี่หุน นิดนึงแล้วก็ต่อแป๊บมานิดนึง เพื่อจะเข้ารูกับ รูน้ำมัน นะครับ นะครับ น้ำมันเกียร์ที่เราจะใช้เป็นน้ำมันเกียร์เบอร์140อันนี้ครับยี่ห้อเทน เอาเรา เติมน้ำมันเครื่องเบอร์140นี่ต้องใจเย็นนิดนึงเพราะน้ำมันจะหนืดมาก เติมแล้วแค่มันไหลตรงปากรูเนี่ย เห็นไหมครับ น้ำมันจะไหล ออกมาอย่างนี้ เราก็อุดได้เลย ใช้น้ำมันก็ประมาณ3 ลิตรครับ ตัวถ่ายตัวเติมใช้เบอร์เดียวกันครับเบอร์27ถ้าเกิดไม่ได้ถ่ายน้ำมันเป็นเวลานานเนี่ยการสึกหรอมันจะมากขึ้นเหมือนกับน้ำมันอ่ะมันจะหมดความหนืดไปมันก็จะไม่หล่อลื่นไม่ดีแล้วเฟืองมันก็จะสึกหรอการสึกหรอเฟืองมันก็ชำรุดการชำรุดมันก็จะเพิ่มมากขึ้นยิ่งปล่อยนานเท่าไหร่ก็จะยิ่งมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นจนต้องเปลี่ยนเกียร์ครับ มาพบกันที่วิธีที่2การถ่ายน้ำมันเฟืองท้าย ก่อนเราก็จะมีประแจกอแก๊กหนึ่งตัว แล้วตัวจุดถ่ายเราอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยดีกว่า มาใส่ที่ตัวนี้เป็นตัวเติมก่อน ถ่ายพอหลวมๆ อันนี้จะเป็นตัวถ่าย ตัวถ่ายอยู่ด้านล่าง เห็นไหมครับ ไปเลย ครับ ง่ายมากถอด2จุดเอง เติมกันแบบวิธีเมื่อกี้เลยนะครับ น้ำมันเฟืองท้ายเราใช้เบอร์120เบอร์เดียวกับน้ำมันเกียร์เมื่อกี้เลยนะครับเราก็เติม น้ำมันเกียร์ครับจะไหลออกมาไหมครับ ตัวถ่ายจะไหลแล้วเราก็พอ จากนั้นเราก็ปิด เป็นอันเสร็จ การถ่ายน้ำมันเฟืองท้ายครับ ครับถ้าเราไม่ถ่ายน้ำมันเฟืองท้ายอย่างน้ำมันเกียร์ก็จะมีเฟืองเกียร์เฟืองท้ายก็จะมีเฟืองของเฟืองท้ายซึ่งการใช้งานเหมือนกันครับถ้าเราไม่ถ่ายก็จะมีการสึกหรอมากขึ้นครับ เป็นไงบ้างครับไม่ยากอย่างที่คิดเลยใช่ไหมครับถ้ายังไม่เข้าใจมีคำถามเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยครับสำหรับ EP นี้มีเพียงเท่านี้กลับมาพบกันใหม่กับ EP ต่อไปกับรายการซ่อมง่าย by ช่างหมีสวัสดีครับ